ร่างไร้วิญญาณของนักธุรกิจบิดเบี้ยวอยู่บนเก้าอี้หรูในห้องทำงานของเขาแข็งค้างราวกับถูกตรึงไว้ด้วยความเจ็บปวดสุดท้ายปากอ้ากว้างริมฝีปากเหยียดออกเหมือนจะกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานบัดนี้เหลือเพียงเบ้าตาลึกดำสะท้อนแสงระยิบระยับของโคมไฟระย้าเหนือศีรษะเงาของมันทอดยาวไปตามผนังบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติเหมือนมีบางสิ่งคลืบคลานอยู่ในเงาเมื่อเสื้อคลุมไหมราคาแพงที่เคยไร้ที่ติบัดนี้ยับเยินและไม่เกรียมราวกับถูกคมกรงเล็บฉีกขาดเศษผ้าที่หลุดลุ่ยเผยให้เห็น รอยไม่ดำคล้ำบิดตัวราวกับถูกมือบางอย่างกดจมลึกถึงกระดูกนอกหน้าต่างเมืองยังคงมีชีวิตแตรรถก้องกังวานป้ายนีออนกระพริบสะท้อนแสงระยิบระยับลงบนถนนทุกอย่างดำเนินไปตามปกติไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นว่าในห้องนี้อากาศหนักอึ้งผิดธรรมชาติเย็นเยียบกดขี่เกาะกินทุกอนูซึมซาบเข้าไปในผนังแทรกซึมเข้าสู่หัวใจของผู้ลอบมองที่นี่มันเคยอยู่และที่นี่มันได้เฝ้ามองเขาตาย เงาแห่งความพยาบาทคำสาปที่ไม่มีวันหลุดพ้น เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเช็ดเหงื่อจากคิ้วนิ้วมือสั่นระริกในขณะที่เขาย้อนภาพกลับไปอีกครั้งสัญชาตญาณบอกให้เขาหยุดดูแต่เขาทำไม่ได้ตรงนั้นก่อนถึงวินาทีแห่งความตายเขาเห็นมันบางสิ่งขยับไหวอยู่บนเพดานดำมืดบิดเบี้ยวม้วนตัวไปมาเหมือนสิ่งมีชีวิตแต่มันไม่มีรูปร่างไม่มีจุดกำเนิดมันไม่ใช่เงามันไม่ใช่แสงที่หลอกตามันคือสิ่งอื่นบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ที่นั่นเหงื่อไหลซึมตามลำคอความเงียบหนักอึ้งกดทับอากาศรอบตัวไม่ใช่แค่เงียบแต่มันรู้สึกตื่นตัวรอคอยเฝ้าดูเขาควรละสายตาเขาควรหนีแต่เขาไม่ได้ ทำเขาทำไม่ได้ มานัสยืนอยู่เหนือร่างนั้นขากรรไกรขบแน่นท้องบิดเกร็งด้วยบางสิ่งที่เขาไม่อยากตั้งชื่อเขาเคยเห็นความตายมาทุกรูปแบบเปื้อนเลือดอดสิ้นหวังเงียบงันแต่ครั้งนี้มันแตกต่างใบหน้าของเหยื่อแข็งค้างด้วยความหวาดกลัวปากอ้าออกราวกับลมหายใจสุดท้ายไม่เคยหลุดออกมาแขนขาบิดงอผิดรูปมุมแปลกประหลาดที่ทำให้กล้ามเนื้อของมานัสปวดตึงเพียงแค่จ้องมองเสียงไฟฟ้าสั่นเบาในอากาศโคมไฟตั้งโต๊ะกระพริบเงาของมันทอดยาวแหลมคมและสั่นไหวไปตามผนังเขาผ่อนลมหายใจตั้งสติแต่แล้วสายตาเหลือบไปยังตู้กระจกในมุมห้องภาพสะท้อนของเขา มืดบิดเบี้ยวแต่ที่เบื้องหลังเขาเพียงเสี้ยววินาทีเดียวมันดูผิดไม่ค่อยเหมือนเขานักไม่ค่อยเหมือนมนุษย์เลย พิมพ์ใจผ่อนลมหายใจช้าๆตั้งสติขณะปลายนิ้วไล่ตามตัวอักษรซีดจางบนเศษ หนังสือพิมพ์ที่เปราะบางฝุ่นก่อจับแน่นลอยตัวขึ้นในแสงสลัวกลิ่นกระดาษเก่าอบอวลไปด้วยกลิ่นของเวลาถ้อยคำพร่าเลือนแต่ความหมายค่อยๆซึมซาบกดทับซี่โครงของเธอจนหายใจไม่ออกแล้วเสียงฝีเท้าเธอแข็งค้างลงหรือหนู ความเงียบหนักอึ้งกดทับทุกอนูหัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้นจังหวะหนักหน่วงราวกับเตือน ให้เธอหนีตู้เอกสารเก่าเปิดอยู่เล็กน้อยแม้ว่าเธอจะไม่ได้แตะมันเลยก็ตามปลายนิ้วของเธอแตะกระดาษลมหายใจติดขัดหัวใจเต้นแรงในลำคอมีบางอย่างอยู่ที่นี่ โคลนเกาะติดหน้ากระดาษเปราะบางของสมุดบันทึกหมึกไหลซึมเป็นเส้นซีดจางข้อความถูกกลืนหายไปครึ่งหนึ่ง โดยกาลเวลาใกล้ๆกันโคมไฟสั่นไหวเปลวไฟกระพืออดิ้นรนแทบจะต้านลมที่พัดหวนผ่านค่ายร้างไม่ได้แล้วมือที่เน่าเปื่อยเป็นโครงกระดูกนอนจมอยู่ครึ่งหนึ่งในดินนิ้วกระดูกกอล็อกแน่นรอบเข็มทิศที่เป็นสอนิมเข็มสั่นไหวกระสับกระส่ายยังพยายามหาทางกลับบ้านไม่มีรอยเท้าในโคลนไม่มีสัญญาณของการต่อสู้พวกเขามาเพื่อค้นหาและพวกเขาไม่เคยได้กลับไป หมู่บ้านนั้นเงียบเงียบเกินไปเป็นความเงียบที่ไม่เป็นธรรมชาติ ราวกับว่าพื้นดิน กำลังกลั้นหายใจหมอกหนาคลานต่ำเลื้อยผ่านประตูไม้กลืนกินบ้านเรือนทีละหลังโคมไฟหลังหน้าต่างบานเกล็ดส่องแสงริบหรี่แต่ไม่มีใครออกมาลมกระซิบผ่านท้องถนนว่างเปล่าพาเอากลิ่นดินชื้นและบางสิ่งที่เก่ากว่าติดอยู่ในกาลเวลาแล้วการเคลื่อนไหวเหนือกิ่งก้านบิดเบี้ยวของต้นไทรโบราณร่างสองร่างยืนอยู่ไม่ขยับไม่หายไปเฝ้าดูรอคอยเวอร์ชันนี้เน้น บรรยากาศ ไอระเหลอยออกมาจากถ้วยของพิมพ์ใจอย่างเฉยชาลอยอยู่ระหว่างพวกเขาเหมือนกับว่ามีตัวตนอยู่จริงชาถูกทิ้งไว้โดยไม่ได้แตะต้องกลิ่นมะลิจางๆห่างไกลและถูกลืมเลือนเธอมองผ่านมันไปดวงตาไม่โฟกัสความคิดของเธอถูกจำกัดอยู่ระหว่างสิ่งที่พูดและสิ่งที่ไม่ได้พูดแสงจากโคมที่สลัวสาดส่องสีทองอบอุ่นไปทั่วโต๊ะของพวกเขา ทำให้เกิดความแตกต่างที่หลอกลวงกับความรู้สึกเย็นและหนักหน่วงในท้องของเธอตรงข้ามกับเธอมานัดเอนหลังพิงเก้าอี้ของเขานิ้วของเขาลากเป็นวงกลมช้าๆและตั้งใจไปตามกระจกที่เขาถืออยู่ท่าทางของเขาอ่านไม่ออกและความเงียบของเขาดังกว่าคำพูดการสนทนาของพวกเขาเป็นไปอย่างรอบอกคอบและมีจังหวะทุกครั้งที่หยุดก็ดูเหมือนตั้งใจและทุกลมหายใจก็มีความหมายที่ยังไม่ได้พูดออกมาข้างนอกไฟนีออนส่องประกายระยิบระยับท่ามกลางถนนที่เปียกฝนเงาทอดยาวข้ามหน้าต่างหรือบางทีก็อาจไม่ได้เป็นเช่นนั้นทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอมรับเรื่องนี้พวกเขา ไม่กล้าทั้งคู่ หมึกเลอะเทอะเป็นคราบดำกระจายไปทั่วปลายนิ้วของสมชายขณะที่เขาลากมันไปบนกระดาษภาพร่างหยาบกระด้างเร่งรีบคลุ้มคอลั่งแต่รายละเอียดชัดเจนเกินไปคฤหาสน์ตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางหน้ากระดาษหน้าต่างกลวงโบดำสนิทเงาบิดเบี้ยวทอดยาวคือบกคลานลงมาสู่รูปร่างที่อยู่เบื้องล่างพวกเขาไม่มีใบหน้ามีเพียงปากที่อ้ากว้างกรีดร้องอย่างเงียบงันสมชายเอียงคอดวงตาเหลือบไปทางมุมห้องราวกับกำลังฟังราวกับมีบางสิ่ง กำลังกระซิบหายใจรอคอยไม่มีใครได้ยินมันอีกแล้วแต่เขาได้ยิน คันดาถือภาพถ่ายไว้ปลายนิ้วลากผ่านขอบซีดจางร่องรอยของกาลเวลาฝังลึกลงบนพื้นผิวพ่อแม่ของเธอยืนอยู่ตรงนั้นหน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ ที่ไม่มีอยู่อีกและว่าบัดนี้เหลือเพียงซากปรักหักพังกลืนหายไปกับความเสื่อมโทรม และความเงียบงันมุมภาพไม่เคลมเส้นขอบบิดเบี้ยวด้วยความร้อนและกาลเวลาใบหน้ายังคงชัดเจนแต่ไกลเกินเอื้อมเธออ้าปากแต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมามีเพียงแสงเทียนสั่นไหวเปลวไฟแฝดเต้นรำในดวงตาที่มืดมนสะท้อนบางสิ่งลึกลงไปบางสิ่งที่ไม่อาจเอ่ยออกมาบางสิ่งที่ควรถูกฝังไปตลอดกาล เปลวไฟลุกไหม้พ่นถ่านแดงฉานขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่ความอบอุ่นของมันไปไม่ถึงชาวบ้านที่รวมตัวกันเงาทอดยาวบิดเบี้ยยอวบนพื้นดินราวกับวิญญาณที่กระสับกระส่ายมือเหี่ยวย่นกำเครือองค์รางเก่าแน่นนิ้วขยับเงียบๆภาวนาอย่างสิ้นหวังไม่มีใครมองมานัสและพิมพ์ใจโดยตรงสายตาของพวกเขาเลื่อนผ่านราวกับว่าการมองให้ชัดเกินไปจะปลุกบางสิ่งที่ไม่อาจเอ่ยถึงหนี้ที่ไม่ได้ชำระคำสาปที่กระซิบผ่านกาลเวลาบาปบางอย่างไม่จางหายบาปบางอย่างไม่อาจถูกลืม เถาวัลย์พันรัดแน่นสานผ่านรอยแตกราวกับว่าธรรมชาติกำลังพยายามฝังอดีตตัวอักษรซีดจางจมอยู่ใต้ชั้นของกาลเวลาศรีสุวรรณเอสเตทห้ามเข้าลมพัดต้นไม้จนสั่นไหวเสียงระฆังกล่องดนตรีดังแผ่วเบาโน้ตดนตรีบิดเบี้ยวเบาเกินกว่าจะเป็นจริงชัดเจนเกินกว่าจะเป็นจินตนาการมานัสหายใจออกช้าๆน้ำหนักในอกหนักกว่าความกลัวเขาก้าวไปข้างหน้าผีบางตัวไม่ถูกลืมบางคน ไม่ยอมตาย มานัสก้าวผ่านทางเดินรกครึ้มลมหายใจหนักอึ้งเมื่อคฤหาสน์ปรากฏขึ้นต่อหน้าศรีสุวรรณเอสเตทกำแพงหิน ที่เคยสง่างามแตกร้าวผุกร่อนเปื้อนคราบของกาลเวลาที่ถูกลืมเลือนอวิรัตแน่นบิดตัวไปมาบนหินราวกับนิ้วมือที่พยายามยึดคืนอดีตหน้าต่างเปิดกว้างดำมืดว่างเปล่าที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีกระจกใสสะท้อนแสงอากาศหนาแน่นไม่ไหวติงบ้านกำลังกลั้นหายใจพ้นแนวต้นไม้พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแสงสุดท้ายส่องกระทบกำแพงพังทลายและในช่วงเวลาสั้นๆนั้นเงา ขยับไม่ใช่เพราะลมไม่ใช่เพราะแสงไฟพวกเขาได้ย้ายออกไปแล้ว มานัสก้าวเข้าไปในห้องใต้ดินอากาศชื้นหนักอึ้งไฟฉายส่องไปตามผนังแล้วหยุดรอยมือเล็กๆของเด็กฝังลึกลงไปในหินเก่าเปื้อนคราบฝังแน่นเขาหายใจติดขัดเมื่อก้าวเข้าใกล้ความเงียบครอบงำทุกอย่างกลางพื้นกล่องดนตรีที่เป็นสนิมเปิดอยู่แสงสะท้อนจากฟันโลหะหมองหม่นของมันแล้ว โน้ตเดียวบางสั่นเทาทำลายความเงียบเหมือนเสียงกระซิบในความมืดแล้วไม่มีอะไรอีกแต่อากาศรู้สึกผิดปกติบางสิ่งไม่เคยหายไป อดีตถูกเปิดเผยไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่ในความนิ่งงันของภาพถ่ายทหารนั่งเรียงกันที่โต๊ะอาหารดวงตาหิวโหยแต่มืดมนโหยหาในสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับอาหารมือของพวกเขาวางนิ่งจานตรงหน้าถูกทิ้งไว้ไม่แตะต้องความตึงเครียดอย่างรากในท่าทางที่แข็งเกร็งด้านหลังพวกเขาครอบครัวศรีสุวรรณยืนอยู่ร่างเงียบงันถูกแสงส่องเพียงเล็กน้อยสีหน้าของพวกเขาไร้อ่านแต่แล้วเงาด้านหลังทอดยาวเกินไปเหมือนเป็นคำเตือนราวกับกรีดร้อง โน้ตแรกของเพลงกล่อมเด็กสั่นสะเทือนผ่านอากาศเปลวเทียนพลิ้วไหวผนังห้องหายใจออกแรงที่ขอบห้องเงาม้วนตัวเปลี่ยนรูปบิดเบี้ยวแล้วกรงเล็บลากไปตามพื้นขูดเสียดสี เข้าใกล้ขึ้นทุกที แม้เสียงของคันดาจะเป็นเพียงกระซิบแต่คำพูดเหล่านั้นหนักแน่น เก่าแก่ทรงพลังและไม่ถูกแตะต้องโดยกาลเวลาเปลวเทียนสั่นไหวแสงของมันหดเล็กลงราวกับว่ากลัวรอบตัวเธอเงาเริ่มบิดเบี้ยวโค้งงอเป็นริ้วคลื่นรูปร่างของมันยืดยาวเกินกว่าที่ควรจะเป็นอากาศหนักขึ้นกดทับผิวเธอความเงียบเริ่มปกคลุมไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยการรอคอยความมืดกำลังฟังอยู่ ร่างนั้นปรากฏขึ้นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาชั่วขณะหนึ่งเป็นมนุษย์ชั่วขณะหนึ่งเป็นสิ่งที่ไม่อาจเรียกชื่อขอบของมันพร่ามัวบิดเบี้ยวคลี่คลายแล้วกลับคืนราวกับมันไม่เคยมีรูปร่างที่แน่นอนเลยอากาศหนักอึ้งกดทับทุกสิ่งรอบตัวเต็มไปด้วยการตัดสินและบางสิ่งที่เก่าแก่กว่าคำพูดแต่สมชายและการดาไม่สะดุ้งไม่หวั่นไหวพวกเขาเรียกมันมาและมันก็มาถึงแล้ว นายกเทศมนตรีหายใจแรงและไม่สม่ำเสมออกกระเพื่อมสูงรวดเร็วและตื้นนิ้วกำปืนแน่นข้อนิ้วขาวซีดโลหะเย็นชื้นไปด้วยเหงื่อห้องดูเล็กลงเรื่อยๆผนังเหมือนขยับเข้าหาอากาศหนักอึ้งบีบรัดปอดข้างนอกเมืองยังคงมีชีวิต ไม่รู้ตัวไม่รับรู้แต่ข้างในเงากำลังเคลื่อนไหวและพวกเขาเฝ้าดูอยู่ ไฟถนนดับลงทีละดวงแสงสุดท้ายกระพริบก่อนจมหายไปในเงามืดคันดาเดินไปข้างหน้าไม่รีบร้อนเสื้อคลุมลากไปบนพื้นเสียงกระซิบแผ่วเบาในความเงียบเบื้องหลังเธอเมืองค่อยๆถูกกลืนหายจมหายอไปในความว่างเปล่าที่ลึกยิ่งกว่าความมืดของรัตติกาลอากาศสั่นสะเทือนหนักอึ้งเต็มไปด้วยแรงดึงดูดมีชีวิตและมีบางสิ่งรอคอยการล่าครั้งสุดท้ายได้เริ่มขึ้นแล้ว เสียงกรีดร้องของนายกเทศมนตรีดังก้องไปทั่วดิบเศษเสี้ยวสุดท้ายของความเป็นมนุษย์เสียงแหบพร่าสั่นเครือในขณะที่เงากลืนกินเขามันไม่ใช่สิ่งเดียวอีกต่อไปแต่มากมายดิ้นรนกระซิบหลอมรวมเป็นหนึ่งงอเดียวเสียงที่มองไม่เห็นพันกันในความมืดห่อหุ้มเขาไว้เหมือนกระแสน้ำที่ไม่มีวันลดลงอากาศแตกพร่าคำสารภาพของเขาสั่นสะเทือนติดอยู่ในกล้องวงจรปิดที่ยังคงบันทึกภาพแล้ว ความเงียบก็เข้าครอบงำ คันดักคุกเข่าอยู่หน้าศาลเจ้าควันธูปลอยตัวบิดเป็นเกลียวแล้ว จางหายไปในอากาศอันเงียบสงบริมฝีปากของเธอขยับเบาๆคำสวดไร้เสียงแต่ไม่ได้มีไว้สำหรับคนเป็นข้างหลังเธอการเปลี่ยนแปลงบางเบาไร้น้ำหนักไม่พยาบาทไม่กระสับกระส่ายแค่เฝ้าดูเท่านั้น รุ่งสางมาเยือนแสงสีทองสาดลงบนหลังคาบ้านแต่ไม่อาจไล่ความหนักอึ้งที่กดทับมนัสและพิมพ์ใจออกไปได้เบื้องล่างเมืองยังคงเคลื่อนไหวถนนเต็มไปด้วยชีวิตไม่รับรู้ไม่แตะต้องความสยองที่ฝังอายุใต้ผิวของมันพิมพ์ใจกอดเข่าแนบอกสายตาเหม่อลอยไร้จุดหมายข้างๆเธอมนัสหายใจออกช้าๆควันบุหรี่ลอยฟุ้งในอากาศเช้าสลายไปราวกับความทรงจำที่เลือนลางไม่มีใครพูดอะไรไม่มีคำพูดใดหรืออยู่แต่ที่ไหนสักแห่งเพลงกล่อมเด็กยังคงพัดมาตามสายลม